สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องน้ำพาChannel วันนี้น้องน้ำมีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือเพื่อนๆของน้องน้ำเอง ชื่ออะไรคะ
เปแดงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พิมพ์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จะไม่
ชื่ออะไรคะ
ลิมาค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเรามาทำงานโรงเรียนที่บ้านของสมายนะคะ เราจะมาปั้นอะไรคะ
โบค่ะ
ภูเขาไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเลยนะคะ อุปกรณ์มีคือ ดินน้ำมัน
สี
สีพู่กัน เราเอาสีมาไม่เอาจานสีมา
เอามา เดี๋ยว
แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ด
แล้วก็คอม
แล้วก็คอมยักษ์
แล้วก็คอม
แล้วก็ขนม แล้วก็ปีโป้ แล้วก็น้ำ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง bye ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ทำรองพื้น stop สิไม้ stop ทำรองพื้นกันก่อนนะคะ โดยการใช้
ไม่ตอนแรกเขา
ใช้สีน้ำตาลไม่เดี๋ยวใช้สีขาวเพราะเดี๋ยวเราระบายสี เดี๋ยวไปดูตอนปูพื้นเสร็จนะคะ
อลิมา มีแรงเยอะ
อันนี้คือเราถ่ายอยู่นะเพื่อน
ให้สมัยเหลือคนเดียว
ๆ อันนี้คือเบื้องหลังนะคะเพื่อนๆ ก็คือเขากำลังหักดินน้ำมันกันไม่ได้
เหมือนกันนะแก
เออ มาแล้ว นวดนวดนวด
เออทำแบบตอนทำนูนต่ำกับไอ้นูนสูงกับปูซี่
เออใช่ใครทำมาทำไม่เป็น
ต้องนวดก่อน
ทำเป็น
มาช่วยกันนวด
อย่าใช้ความรุนแรง
โอเค ตัดจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะแล้วก็จะทำเอาแก้วเอาขวดโหลแก้ว ขวดโหลแก้ว มาวางนะคะ เอามาสิคะวางตรงกลางอันนี้กลางยัง
แล้วก็จะทำเป็น
ทำเป็นภูเขาไฟขึ้นมานะคะ ไปดูกันเลย เสร็จแล้วนะคะภูเขาไฟ ที่ยังไม่ได้ระบายสีแล้วพี่โอเคขอบคุณค่ะ มีคนแจกลูกอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันนะคะ แล้วไปดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆภูเขาไฟของพวกเราใช่ไหมสมัยภูเขาไฟของเราก็จะเอียงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ไปเล่นแล้วก็ไปกินขนมนะคะ ตอนนี้สมายกำลังทุบน้ำแข็งให้เพื่อนอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนเล่นกันเลยนะคะ ว่าเราจะเล่นอะไรบ้างไป เพื่อนๆเราก็จะมาเล่นเกมผีหลอกเด็กนะคะ ก็คือมีตุ๊กตาคนละหนึ่งตัว คนที่มีตุ๊กตาปิกาจูก็คือเราเป็นคนเป็นผีนะคะ ก็คือต้องหาตุ๊กตา โอเค เดี๋ยวเราเอาตุ๊กตาไปซ่อนก่อน ทุกคนอยู่ไป บ๊ายบาย
บายบายออกไปเลยผี
ไม่ใช่ เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตาไปซ่อนกันนะคะ ซ่อนที่ทุกคนไม่รู้หรอก คิดว่าทุกคนจะหาของเราเจอไหม เราจะไปซ่อนที่ที่เขาไม่รู้กัน ซ่อนตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนที่เพื่อนๆซ่อนตุ๊กตาเสร็จแล้ว ไปซ่อนคนต่อไป เพื่อนๆเราถ่ายคลิปลง TikTok ไปเลยใช่ไหมคะ TikTok ชื่ออะไรคะ
โอ้ my god DJK 1234ค่ะ
โอเคค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ไปกดใจคลิปพวกเราให้หน่อยนะคะ น้ำเป็นคนถ่ายเอง โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไป ถนนคนเดินกับเซเว่นนะคะ ไปดูกันว่าจะไปซื้ออะไรบ้าง ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปถนนคนเดิน
โอเคค่ะ เราก็จะไปกันครบหมดนี่เลยใช่ไหม
ใช่
เจอกันที่ถนนคนเดินค่ะ นะคะเพื่อนๆ เรากำลังจะมานั่งกินซูชิกันอยู่ คนละกล่องนะคะ นี่ของน้องน้ำอุ้ย
ไม่ออก
นี่น้องน้ำพากินซูชิที่ถนนคนเดิน
น้ำพากินอีกแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งกินกันนะคะ
เขาทำอะไรอ่ะ นั่นน่ะ เออว่ะ
เขาถ่ายเหรอ เขาเอาอะไรมาตั้งอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง
เราหยุดสงสัยเรากินดีกว่า
ขอใช้ลง
เขาแกะ
ไม่ลงไม่ลง
ทำไมเขาแกะอันนี้ทีไรอ่ะ มันกระฉูดปูดป้าทุกทีเลยอ่ะ
ขอใช้ด้วยได้ปะอันนี้มันแกะไม่ออก
เหรอ
เอ้ยนั่งสิ
นั่งพื้นได้นะจริงๆอ่ะ
ไม่เคยกินแซลมอนแบบนี้เลยอ่ะ
อร่อยนะ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
แกะให้หน่อยอ่ะ
รู้ไหมเวลากินอ่ะชอบเอาไอ้พวกนี้ออกก่อน
เหรอ แล้วกินข้าวก่อนมาแกะให้หน่อย
มาตั้ง
โอเค กินก่อนนะคะ นี่เขาก็ถ่ายอยู่นี่ไง
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แกะให้หน่อยดิ
เขามีคัตเตอร์อยู่แป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวรอคัตเตอร์ก่อน แกะไม่ออกอะทุกคน
แป๊บนึงสิจ๊ะ
นี่นะคะที่น้องน้ำกิน <laughs> ก็จะมีแซลมอนแล้วก็ชีส มากินอะไร
กิน มันเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ชีส
หอย
อันนี้หอย
หอยกับชีส
อ่ะ
เรากินแซลมอนอย่างเดียวเพราะว่าเขา
หอยสไปซี่
แซลมอน
ชอบกิน
โอเค มากินกัน อุ้ยโทรศัพท์จะตกไหมเนี่ย
ไม่น่าตกเพราะว่าเขา
แวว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  แววแวว
ขายเลย
โอเคเห็นไหม ตกเลย ไม่เป็นไร โอเค
ว่ามันตกไปข้างล่างใช่ไหม
เออกลัวมันตกไปข้างล่าง
น้ำทำไมดีมาบอกว่าอยากกินเสร็จ แล้วเดี๋ยวไปเดิน
โอเค เดินเดินหา เดินซื้อของให้ลิมา
โอ้โหควัน
แกะให้หน่อยดิ
อ๋อรู้แล้วเขาปั้นในนี่
เอากระเป๋าวางไว้ด้านล่างกับฉัน
สองร้านนั้นคือร้านประจำที่ซื้อไก่เฮโอ
เหรอ
และอย่าบีบ
แล้วก็จะชอบแย่งโอ
ฮะ
ใส่โชยุลงไป
โห ปกติไม่ทำแบบนั้นมันราดแบบนี้เลยอะ
เขาทำอย่างเงี้ย
ราดให้หมด ราดให้หมดทุกตอนเลย
อันนี้หมดแล้วใส่ไป
ในที่สุดคัตเตอร์ของเราก็มีประโยชน์สักที่นึง
นี่นะคะเพื่อนๆ
ใช้แล้วใช้เลย
ซูชิแซลมอน
โอ้ อันไหนถุงไข่อันนี้
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
นี่
ทำไมกันไหนชีสเหรอ รสชาติเป็นไง
อร่อยมากเลย
ใช่ชีสอร่อยมาก เต็มปากเลยอ่ะ
ปกติร้านที่ข้าวเยอะมันจะไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
อันนี้
แต่ร้านนี้อร่อย
ใช่บอกแล้วอันร้านนี้อร่อยมาก
ร้านนี้ข้าวเยอะนะแต่อร่อย ถูกด้วย
ชิ้นละ10 บาทนะคะ น้ำซื้อมา3ชิ้น30อันนี้แก้วละ10 บาท น้ำใช้งบไป40
ใช้งบไป30
มาใช้ 30 40นี่มาใช้ไป10
ใช้งบไป40
บาท มากินชีสกันดีกว่า อร่อยมากแล้วเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปเดิน
เราไปเดินกันต่อนะคะเพื่อนๆ นะคะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ สนุกไหมโอ้ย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 มองไม่เห็นเลยเอาเต็มมาด้วย ปิดคลิปไม่ได้แล้วแต่ออกก่อนแป๊บนึงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำกับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย